สวัสดีค่ะ อาหารเช้านี้นะคะ พร้อมรับประทาน พร้อมกินเลยข้าวเหนียวร้อนๆนะคะนึ่งเองด้วยฝีมือนะคะ ด้วยความภูมิใจค่ะ ตามด้วย แกงหน่อไม้ข้นๆ จากเพื่อนบ้านนะคะอภินันทนาการจากเพื่อนบ้าน แบบสูตรแท้ดั้งเดิมนะคะ มีหน่อไม้มี ฟักทองนะคะ มีเห็ดหูหนูมีผักขาด้วยนะคะ หอม ผักชะอมนะคะ น้ำข้นเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ตามด้วยแกงขี้เหล็กขมๆสไตล์อมรานะคะต้องขม หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ อยากจะรู้ว่า ขี้เหล็กเนี่ยมันสามารถ ช่วยได้ไหม โควิด เพราะว่ามันก็มีรสขมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าฟ้าทลายโจร เป็น ขนานยาขนาน กำจัด ขจัดโรคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ไหนนะคะ ก็ใช้ ฟ้าทลายโจรนะคะในการรักษาผู้ที่ติดเชื้อนะคะ แล้วขี้เหล็กเนี่ยมันก็ขมเหมือนกันนะคะขมมากด้วย มันก็น่าจะมีสรรพคุณ ในการ รักษาโรคหรือป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ ท่านใดมีความรู้เรื่องนี้ ช่วยเล่าแจ้งแถลงไขหน่อย รักษาสุขภาพกันนะคะ ทานอาหารให้เป็นยาค่ะ เลือกอาหารที่มี ความปลอดภัยนะคะปลอดสารพิษ อาหารพื้นบ้าน อาหารที่มีรส ขมรส ฝาด ที่มีสรรพคุณในการ รักษาโรคกันนะคะ